สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าวทุกท่านครับ มิตรรัก FC ช่องเหลืองลาบปลาตองทุกท่าน ขณะนี้เวลาน่าจะเที่ยงคืนนิดๆ ลมมาช่วง 5 ทุ่ม วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 อยู่กับ
ยังโอมครับ
มือแล่น <laughs> มือวิ่ง ตัวนี้ตัวปล่อย <laughs> ปล่อยของ <laughs> กับสองห้องลืมหาง 3 เมตรครับ สิรอดบ่รอดนี่ เชือกก็ใส่เชือกกันพลอยๆ น้อย
ๆ บ่ขาดครับ ถ้าขาดนำวัดป่าครับ
เนี่ย มารอลุ้นเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ขึ้น กลางเว็นบ่พากันลอง สนูบ่ดังดอก เอาใส่ไปก่อนซื่อๆ ใส่ไปก่อน
กูว่าคันขาด
เอามาถอนไว้ เร็ว
ๆ ว่าขาดมาอยู่ดอกวัดป่าพุ่นละ วัดหนองขัวพุ่นละ ไปนำหมดโลด
มา มา สิถือ เอาถือ นั่นล่ะ ดึงไปโลด
มาไว้ขอโลด ตัวอย่างมีไฟอยู่
มึงโยนถิ่มยังมันอ้อยมึง
แข็ง เกี่ยวยากอะ
ดำเนินรายการในช่วงดึกๆ นี่ก็ดีคือกัน มันบ่ฮ้อนแดด กลางเว็นมันโทรศัพท์ก็สิมีความฮ้อนจักหน่อย บัก 3 เมตรนี่จักสิรอดบ่รอด มือแล่นเบิ่ง มือแล่นเบิ่ง มือแล่น สภาพมือแล่น
มือแล่นกินข้าวกินนมเรียบร้อย
บ่ กินอยู่เมิดมื้อ เดี๋ยวเฮาสิไปพุ้นล่ะครับ จุดปล่อยวาว เดี๋ยว เพื่อมีอาการเกิดปัญหา น่าจะมีปัญหาแน่นอน มึงแล่นมึงเบิ่งวาวนำเด้อ เกิดมันเกิดหมุนนี่ ย่านมันหมุนเด้อนี่ แต่ว่าครูหนงว่าวาวใหญ่นี่ บ่เกี่ยวกับเบาบ่เบาหัวบ่หนักหัวเด้ ขึ้นเด้คือเก่าเด้ เพิ่นว่า มันรับลมใหญ่เพิ่นว่า <laughs> มันแม่นบ่ ตีลังกาแท้ล่ะมึง เฮ้ย ยับออกไปพุ้น ยับออกไปพุ้น อย่ามาใกล้กกไม้ มึงย่างขึ้นไปพุ้นแม่ มึงแม่ พุ้นแม่ มันบ่ขวางดอกดวงน่ะ มันอยู่สูง แม่มึง เสือกคือห้อยต่อหลายแท้ เสือกอันของไอ้ยันแม่ เสือกของไอ้สายัน มีแต่ห้อยต่อ เทิงมันเส้นน้อย เอาบัดนี้ มาลุ้นกัน ลุ้นสองต่อ คันวาวอยู่แล้ว มาลุ้นว่าสิขาดบ่ขาด แต่เปอร์เซ็นต์ขาดนี่ประมาณ 80% แล้วตอนนี้ ว่าถ้าขึ้นฟ้าไปนี่เสือกนี่อันตรายโลด บ่มักอีหลีบ่มาลุยจังซี่ครับ พอดีมีทีมงานน้องกับหมู่พวกเพื่อนฝูง ซุมหมู่นี่มันบ่หลับบ่นอนดอกกลางคืน ของมันดี แม่งห้อยตัวเสือกแม่พู้นน่ะ แม่มึงตาย จักสิขาดหม่องใดบุบัด
เดี๋ยวเด้อ
ตึงเสือก ตึงเสือก ปล่อยไปอีก ปล่อยไปอีก พุ้นน่ะ ปล่อยหม่องแล่นบ่ต้องหลายปานนั้นดอก เดี๋ยวเฮาสิทำความเร็วเด้อ คันว่าวติดลมแล้วสิต้องฟ้าวไปซอยมัน
จับมัน ดึงเชือกให้มันนั่น ตึงนั่นเชือกนะต้น
เดี๋ยว มันเอาบ่อยู่แน่นอน คันว่าวติดลมอะ ล้านเปอร์เซ็นต์จั่งใดก็ปิว ลีโอ คันว่าวติดลมแล้วกอดเชือกไว้เลยเด้อ อย่าฟ้าวปล่อยเชือก เข้าใจบ่
มึงมาหมุนธนูแม่ กูบ่ถึงเด้นี่
เอาล่ะ ตึงเชือก ตึงเชือกหำ ตึงเชือก เชือกคาหยังวะ เดี๋ยว มันบ่ทันตรงอยู่เชือก เพี้ยน่ะ คนอยู่พี้ เดี๋ยวเชือกตึงแล้ว เชือกตึงแล้วครับ แม่มึง เป็นตาย้าน
สองคนครับ
สูง 3 เมตร ปีก 3 เมตร บ่ใส่หางอีก มันเสี่ยงอยู่ดิ
หุ่น
แม่มึงหมุนบ่ถึงว่ะ ก้มลงอีกหน่อยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เปิ้นหมุนอยู่ เปิ้นหมุนอยู่
เอาเลยบ่
เอาเลยบ่ เสี่ยงบ่
แล้วแต่
ย่านมันบ่หมุน เอา ลองเลย
เอา เอา
ไปแล้ว มี
ไปเอาแม่ ไปเอามันแม่
<laughs> ตายคักๆ บัดนี้มึง ไปแล้วพี่น้อง ดวกปานหยัง
ไปเอามันแม่
<laughs> แล่น แล่นมาเตี้ย <laughs> ตายคักๆ แม่มึง <laughs> แล่นพี่น้อง มาเร็วเลยตอนนี้ <laughs> ลองเบิ่งกับว่าว 3 เมตร เป็นไหน เป็นไหน ฮะ ปล่อยเชือกไป โอ้ ชัดเจน ติดผ้าสีเงิน มันสะท้อนแสง งามเด้ กลางคืนไหม นี่ บ่ใส่หางครับ ติดผ้าสีเงินมันเบิ่งงามดีกลางคืน พุ้น เห็นบ่ ได้บ่ ได้บ่ ลีโอ คันมันบ่จูบก็ดีไป เตี้ย เตี้ย มาปลดเชือกซอยก่อนนี่ อย่าฟ้าวปล่อยเชือก กระตุกขึ้นก่อน ขึ้น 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 ตั้งลำแล้ว ดึงขึ้น ดึงขึ้นมานี่ ดึงขึ้น แล่น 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 น่าจะมีปัญหา ว่าวน่าจะเอียงวะ สมดุลบ่ได้ แม่นบ่ ว่าหันมันเบิดลมบ่ลิโอ มันเอียงกันวะ ว่าวเอียงวะ เอียงก็ต้องเอาลงแล้ว เชือกกูก็ย้านเชือกมันขาดอยู่นี่ กูว่าบ่
เชือกมันยุ่งแล้วก็มันสิขาดมัน
บ่ปล่อยไว้ดอก จังได๋ก็ต้องเอาลงแบบนี้
เอียง มันเอียง
กระตุกขึ้น กระตุกขึ้นให้ได้ กอไผ่เด้อมึง เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เออ ลงใส่บัว <laughs> ว่าแล้ว
เจ้ามึง เชือก
โอ้ย ตาย เชือกว่าวบ่ฮอดลม เดี๋ยวไปปลดก่อน เอา บ่ มันอาจจะมีปัญหา โอ้ย
ตาย ตาย ละ ข่อยของอันนี้ละ ข่อยล้มอยู่นี่ละ
<laughs> เอา เดี๋ยวไปแก้อาการ ว่าวบ่มีปัญหานี่ บ่แม่นว่าว แต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะสมดุลไปนำสนู กับเข้าเท่านั้นแหละ แก้เข้านิดหน่อยก็สบายใจแล้ว
มันขึ้นที่แรกก็แล่นขึ้นดีว่ะ
บ่ ขึ้นก็เอียง ตกใส่กอไผ่ปะ
มันเชือกมันไปของกอไผ่เลยดึงลงเลยไหม
เออ
ว่าไหม ผู้ใดมาอีก ผู้ใดแล่นว่า ผู้ใดเหลิมถึง
ทีมงานเอาเหลิม เอาพี่น้อง เอาซ้ำนี่ครับ คลิปนี้เดี๋ยวไปนำบัก <laughs> ยักษ์ใหญ่ก่อน เกิดปัญหาแน่นอนมื้อนี้ เอา คอยแก้กันไปครับ สวัสดีครับ